สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านวันนี้พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ในวันพฤหัสที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เรามาเริ่มต้นจากการซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ก่อนค่ะ โดยเมื่อวานนี้กองทุนทองคำ เอช พี ดี อาร์ นั้นก็ยังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงสถานะ ขณะที่กองทุนโลหะเงิน iShares นั้นได้มีการซื้อเพิ่มมากขึ้นสูงถึง หกสิบสอง ตันด้วยกัน ขณะที่การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นๆเมื่อวานนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงไม่มากนักเท่าไหร่ เนื่องจากว่านักลงทุนต่างรอคอยกระแสข่าวจากวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้เป็นสำคัญนะคะ โดยกระแสข่าววันนี้ที่นักลงทุนต่างจับตามองก็คือประเด็นของยุโรป ขณะที่วันพรุ่งนี้นั้นก็คือจะเป็นการจับตามองตัวเลขนอนฟาร์มของอเมริกาเป็นสำคัญ ดังนั้นแล้วปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำนะคะ วันนี้คือเราจะให้จับตามองตั้งแต่ตอนทุ่มสิบห้านาทีเป็นสำคัญ เนื่องจากว่าตอนทุ่มสิบห้านาทีนั้นก็คือจะมีการประกาศตัวเลข เอ ดี พี Non-Farm ก็คือเป็นการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรกรรม ซึ่งจัดทำโดยภาคเอกชน ดังนั้นแล้วนักลงทุนควรจับตามองตัวเลขนี้เป็นสำคัญ เนื่องจากว่าบ่อยครั้งตัวเลขนี้มีความสัมพันธ์กับตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรกรรม ซึ่งจัดทำโดยรัฐบาล โดยของเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ก็คือจะมีการประกาศในวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนักลงทุนสามารถที่จะมองตัวเลขนี้เพื่อเป็นสัญญาณสำหรับตัวเลขของวันพรุ่งนี้ได้ค่ะ ขณะที่ฝั่งของยุโรปนั้น วันนี้ก็คือจะมีการประชุมของ อี ซี บี เพื่อกำหนดนโยบายการเงินของยูโรโซน และในเวลาทุ่มครึ่งนั้นก็จะมีการแถลงการของ อี ซี บี และในเวลาห้าทุ่มครึ่งก็จะมีการแถลงการของประธาน อี ซี บี ซึ่งการการแถลงการของประธาน อี ซี บี นั้นก็คือเป็นครั้งแรกหลังจากที่ทางประธาน อี ซี บี ได้ยกเลิกการแถลงการในวันที่ หนึ่ง กันยายนที่ผ่านมานะคะ ซึ่งเนื้อหาที่นักลงทุนต่างจับตามองก็คือเกี่ยวกับแผนมาตรการการแทรกแซงพันธบัตรรัฐบาลของสเปนและอิตาลีเป็นสำคัญ ว่าเนื้อหาใจความจะเป็นเช่นไร ซึ่งเบื้องต้นนั้นก็เริ่มมีกระแสข่าวออกมาว่าโดยทาง อี ซี บี นั้นจะเข้าแทรกแซงซื้อพันธบัตรระยะสั้นก็คืออายุต่ำกว่า สาม ปี แล้วก็ก็คือจะใช้เงินไม่จำกัดวงเงิน เพื่อที่จะรักษาส่วนต่างระหว่างอัตราผลตอบแทนพันธบัตรของสเปนแล้วก็เยอรมนีให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมที่สุด ซึ่งหากการแถลงการได้มีรายละเอียดพวกนี้ก็อาจจะเป็นผลบวกต่อราคาทองคำได้ค่ะ ดังนั้นแล้วการเคลื่อนไหวของราคาทองคำเมื่อวานนี้จึงเป็นไปแค่กรอบแคบๆเท่านั้น โดยราคาทองคำได้ปรับลดลงเพียงเล็กน้อยอยู่ที่ หนึ่งจุด หนึ่งสี่ ดอลลาร์ต่อออนซ์ โดยการเคลื่อนไหวของเมื่อวานนี้ก็อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์เป็นสำคัญ ดังนั้นแล้ววันนี้ทาง YLG ประเมินว่านักลงทุนควรจับตามองบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์เป็นสำคัญก่อนค่ะ ซึ่งหากระหว่างวันราคาสามารถที่ยืนอยู่ราคาไม่สามารถผ่านบริเวณนี้ไปได้ ก็มีโอกาสที่ราคาทองคำจะย่อตัวมาในบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์ ซึ่งนักลงทุนสามารถที่จะใช้บริเวณนี้เป็นเป็นบริเวณเข้าซื้อเก็งกำไรระหว่างวันได้ค่ะ และเนื่องจากว่าวันนี้ก็มีกระแสข่าวสำคัญทั้งทางฝั่งยุโรปแล้วก็ทางฝั่งอเมริกา ดังนั้นแล้วแนวรับของเราแนวแรกก็คือจะเป็น หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม และ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ขณะที่แนวต้านของเราก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ โดย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็คือเราจะมองว่าเป็นแนวต้านระหว่างวัน แต่ถ้าเป็นช่วงกลางคืนที่มีเริ่มมีกระแสข่าวออกมา และถ้าสมมุติว่าข่าวออกมาเป็นบวกกับเรานั้น เรามองแนวต้านถัดไปค่ะที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ แต่หากสามารถผ่านบริเวณนี้ได้ก็เรามองต่อไปที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ อย่างไรก็ตามก็มีความเป็นไปได้ที่ข่าวออกมาจะไม่เป็นบวกกับราคาทองคำ แต่เรายังมองว่าบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม ดอลลาร์ต่อออนซ์นั้น เป็นบริเวณโซนสำคัญที่สามารถรับ ราคาทองคำในวันนี้ได้ค่ะ ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ อ่าครับรอสักครู่นะครับ ขอสาย
ใครอะ